มีหลายองค์ยังโมโห เมิดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ขอวันทางองค์อินเจ้ามีเรื่องอย่างสิบอกกล่าว เอิ้นเทวดานางฟ้ามามือนี้เกิดเหตุแท้เป็นเรื่องใดน้อท่านองค์อิน เกิดเหตุที่ยังบนสวรรค์ของเฮาล่ะท่านองค์อิน
ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามาเมื่อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้หมดบุญอยู่สวรรค์นครแล้วต้องลงไปเกิดกับมนุษย์โลกเพราะนั้น
พ่ออีเอ้ย เสียพวกลูกๆลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์มันแมนบ่ เบิ่งที่ล่ะ เมืองมนุษย์สุดแสนที่วุ่นวาย จักโลกให้ใครเจ็บกะหลาย ว่าแท้มีหมอลำยามใดที่เราเต็มหน้าเวทียามนั้น
พระเจ้าพระองค์
บ่ไปบ่ได้บ่พระองค์
บ่ได้ดูลูกเลย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้ นางปทุมมา และนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกก็พอ พวกเจ้าสี่องค์ พอขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมาอย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นอย่างที่ไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ล่ะพระองค์
เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจร้ายใจบ่ดีนะลูกเอ้ย
แล้วหม่อมฉันล่ะเพคะพระองค์สิได้ลงไปอยู่บ่เพคะ
ได้ไปแน่นอน ขอสิสั่งให้เจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
ลงไปเกิดที่เมืองยักษ์ไปเลยบ่เพคะพระองค์
เวรกรรมของพวกเจ้าไม่ยังบ่จบสิ้น
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ ผมฉันขอลงไปเกิดเป็นหมาเลยบ่พระเจ้าค่ะ
เหตุไฉน เจ้าถึงจะเกิดเป็นหมาเหรอ
เป็นหมามันดีค่ะ
ดีแบบไหน
เขาบ่มีกินขี่ก็ได้นะพระองค์
<laughs> ดี เอ๊ะแต่ว่าหน้าคือเจ้านี่พอสิให้เจ้าไปเกิดอยู่บุงแถวกรุงภาวะเด้อ
มันอยู่แถวไหนพระองค์
กรุงภาวะ แต่ยังว่ากรุงภาวะถามหาแม่บอก เพราะว่าหน้าเจ้ามันคือลิง <laughs> เอาละพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกันส่วนพอนี่สิไปน้ำอาจารย์เตยก็เด้อแล้วนัดแล้ว อาจารย์เตยแล้วตีสามแล้ว
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากอีกหนึ่งเพลงหนุ่มไว้ในความรักความเมตตา นี่คือเพลงหนุ่มต้นวิมลชัย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีครับขอบคุณแม่แอนขอบคุณแม่แม่สปปลาวด้วย รินเนอรินน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักมา วันนี้ที่แกเลิงจางทรมานหัวใจแท้น้องนางอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขา มาเสียคอ สวีทกันหวานมันอีออ ก็แค่เลยนอ สายตา คนมอง ละบ่ สงสารแม่บ่ สายตาอ้ายที่เลี้ยวมอง ยามเห็นน้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งวิวแกงบ่ สดใจ